สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการคนค้นคนในช่วงที่ 2 ช่วงนี้สนับสนุนรายการโดยบุหรี่กองทิพย์ ไฟแช็กจุดไฟตาไทโย ยาดมตาโปรยเซียน โทรศัพท์ซัมซุงฮีโร่ซัมซุงกาเล็กซี่ โคคาโคล่าโค้ก และก็ซอย 5 บาท ผักกาดดองตาสามแม่ครัวและการบินไทย วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราจะมา คนค้นคนในช่วงของคนดนตรีนะฮะวันนี้ เราเรียนเชิญสิบตรีโรจนะฤทธิ์อารามนะฮะจาก วงการ จากเด็กบ้านนอกที่เรียนไต่เต้ามาจนถึงเป็นนักเรียนในสิบ จนจากสิบตรีที่แบบมาอยู่แง่งเดียวณวันนี้ผู้ชายคนนี้ครับมีแง่งที่บ่าสองแง่งแล้ว แล้วยังไม่พอครับเงินเดือนข้าราชการยังไม่พอคือตอนนี้มาหัดร้องเพลงเพื่อจะเข้าวงดนตรีดังๆในสังคมในกรุงเทพก็เลยสตูดิโอของเราแห่งนี้ก็เลยเปิ
นั่งอยู่เฉยๆของกูแล้วมึงพากอะไรของมึง
ดโอกาสให้กับสิบตรีโรจนะผู้นี้ได้มาแสดงผลงานได้มาแสดงความสามารถ กับตรงนี้
คัดคัดคัดพูดยศผิดเอาใหม่
โอ้โหต่อตรงไหนอ่ะเริ่มตรงไหนอ่ะ
เริ่มใหม่ก็พูดยศไปเลย
เริ่มจากสนับสนุนรายการเนี่ย
ไม่ต้อง
ตรงไหน
ก็ตั้งแต่กับ10 ไง
เดี๋ยวนายไปตัดต่อได้ไหมตัดต่อนะ คุณไปตัดต่อนะ ช่างภาพต้องไปตัดต่อนะ ก็วันนี้สิบโทโรจนะฤทธิ์อารามเราทางรายการของเราก็
มึงอย่ามาถ่ายกูมึงถ่ายมันคนเดียว
มอบโอกาสอันดีตรงนี้ให้กับสิบโทโรจนะฤทธิ์อารามได้มาแสดงผลงานเพลง
มึงอย่าเอ่ยชื่อกูได้ไหม
ได้แสดงให้กับคุณผู้ชมได้ฟังตรงนี้ผ่านบทเพลงเสียงเพราะๆซึ้งๆนะครับก็กับ
มึงนั่งเล่นของมึงไป
ดู makeup artist ของเรา
ผม ก็ตรงนี้ อะไรนะ อะไร make up นะครับ
makeup
อันนี้เป็นกองชิปนะคะกองทิป
make up พลาสติก ครับ เชิญน้องคอนวอยขอน้ำให้ ขอน้ำให้ดารารับเชิญพี่แก้วด้วยนะครับ น้ำ
จะไปเข้าครัวนะ
แล้ว
มึงเอารายชื่อให้จ๋านะพวกเนี้ย
ครับ
มึงเอารายชื่อเสื้อให้จ๋านะ
แล้วก็ ตอนนี้หลังจากที่เมื่อสมัยชีวิตตอนที่สิบโทโรจนะฤทธิ์อารามคนนี้ ได้ผันผวนจากนักเรียนชั้นม.3 จนก้าวย่างเข้ามาจนถึงนักเรียนใน10กองของโรงเรียนทหารบกวันนี้สิบโทโรจนะคนนี้ได้มาถึงไต่เต้าจากยศเล็กๆจนขึ้นมาใหญ่กว่าเดิมนิดนึง นะครับคุณผู้ชมครับก็ อยากจะมาร้องเพลงตรงนี้ ให้กับคนคนหนึ่ง ที่ เมื่อครั้งก่อนในก่อนหน้านี้สิบโทโรจนะคนนี้ได้ทำผิดกับเขาไว้อย่างมหันต์และมากมาย วันนี้ก็เลย อยากจะมาร้องเพลงผ่านสื่อ รบกวนกล้องนะครับรบกวนกล้องซูมไปที่สิบโทโรจนะด้วยครับแล้วก็พร้อมกับฟังบทเพลงนี้เลยครับ
มึงไปเล่นกันสองคนไป แสนนานก็จะรักดี กูเห็นไหมกูดีดไม่ถูกเลย
อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
พอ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 
ก็เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่เดียวนะครับอย่าลืมนะครับสปอร์ตโฆษณาของเราสนับสนุนโดยบุหรี่กองทิพย์ไฟแช็กจุดไฟตาไทโยยาดมตาโป๊ยเซียนโทรศัพท์ซัมซุงฮีโร่โทรศัพท์ซัมซุงกาแล็กซี่โคคาโคล่าโค้กและกระซอย125 มิลลิลิตรและผักกาดดองตาสามแม่ครัวรวมไปถึงบริษัทการบินไทยเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเจาะชีวิตประเด็นเด็ดของสิบโท
มึงเอาสแตมเปิลด้วยเอาแม็กด้วย
โรจนะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามชีวิตของสิบโทโรจนะฤทธิ์อลามเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ